เราจะ สแกนอย่างเร็วๆนิดหนึ่ง
อืม
ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา
ค่ะ
มีอะไร
เกิดขึ้นอืม
น่าสนใจ อะไรที่บอกว่าน่าสนใจนั้นเป็นอะไรที่เกิดขึ้นหลังจาก คณะราษฎร 2563 ประกาศยกระดับ
อืม
จะย้ายการชุมนุมจากหน้าทำเนียบไปที่แยกราชประสงค์
เมื่อวานนี้
และหลังจาก ลุงตู่ก็ประกาศยกระดับตาม
ใช่ค่ะ
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเลย
ห้ามชุมนุม
สลายการชุมนุมและใช้กำลังเข้าจับกลุ่มบรรดาแกนนำทั้งหลายด้วย
และห้ามชุมนุม ใช่ค่ะ
หลังจากเหตุการณ์ช็อตนั้น มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่น่าสนใจ
อืม
ผมจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนไหมครับ
ค่ะ
สายๆของเมื่อวานนะครับ มีข่าวว่า
อืม
ท่านแม่ทัพภาคที่ 1 คนใหม่นะคนใหม่
ค่ะ ค่ะ
พลโทเจริญชัยหินเทา มีคำสั่งด่วน เรียกผู้บังคับกองพัน ทุกกองพันของ3กองพล
ทุกกอง ค่ะ
เข้ามาประชุมที่ กองทัพภาคที่ 1
กองบัญชาการกองทัพบกภาคที่หนึ่งอืม
ประกอบด้วยกองพลทหารราบที่ 9 ประกอบด้วย มณฑลทหารบกที่ 11 และประกอบด้วยกองพลทหารราบที่ 11 ตั้งข้อสังเกตเลยนะฮะพลร.9
ค่ะ
มาจากเมืองกาญ
เมืองกาญกาญจนบุรี
มทบ 11 ปักหลักในกรุงเทพ
อืม
ขณะที่ พลร.11 ค่ายสมเด็จพระนั่งเกล้าจากฉะเชิงเทรา
ค่ะ
กองพลสไตรเกอร์จำได้ไหม
อืมจำได้จำได้
กองพลสไตรเกอร์
อืม
ภูมิใจเสนอโดยพระแดงสมัยที่ยังเป็นผบ.ทบ.จำได้ใช่ไหมครับ
จำได้ค่ะเมื่อวานก็มีการประชุมที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะ
เอาละครับบทสรุปของการเรียกประชุมด่วนก็คือ
อืม
ก็แบ่งภารกิจแบ่งความรับผิดชอบกันชัดเจน กองพลทหารราบที่ 9 จากเมืองกาญจะรับผิดชอบจะรปภ.จะอารักขาอะไรตรงไหน
อืม
มทบ 11 standby ที่ไหน พลร.11 standby ที่ไหนเพื่อภารกิจอะไรเขาแบ่งกันชัดเจน
ค่ะ
ที่ชัดๆข้อที่น่าสังเกตนะ เที่ยวนี้เขาไม่ใช้บริการบุรพาพยัคฆ์เลย
นั่นสิ
แปลกไหม
นั่นสิหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
ปกติมีอะไรที่ทำเนียบปกติมีอะไรในกรุงเทพ
ว่าเพราะอะไร อืมบุรพาพยัคฆ์
บุรพาพยัคฆ์จะถูกเรียกใช้บริการ
มาก่อนเลยอ่ะอืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
กรมทหารราบที่ 21 ร.21
ค่ะ
รอ.ฐานเสือราชินี จากเมืองชน
ค่ะ
จะเป็นอีกหน่วยที่ถูกระดมเข้ามาปฏิบัติภารกิจหลายๆประการนะ
อืม ค่ะ
แต่ครั้งนี้สังเกตไหมครับบุรพาพยัคฆ์เขาไม่ใช้เลย
นั่นสิ
เขาใช้เมืองกาญ
อืม อืม
พล 9เขาใช้มทบ 11 และเขาใช้พลร.11 กองพลสไตรเกอร์แปลกไหมตั้งข้อสังเกตนะ
ค่ะ
บทสรุปก็คือ มอบหมายภารกิจให้3กองพัน ของ พลร9
ค่ะ
พลร9นะครับ ประกอบด้วยกองพันที่1กองพันที่2กองพันที่3พลร9ส่งกำลังกองพันละ1กองร้อยรวม3กองร้อยมาประจำการที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ อืม
น่าตั้งข้อสังเกตนะ
อืม
น่าตั้งข้อสังเกตนะ ไม่ใช้บริการบูรพาพยัคฆ์ไม่ใช้ทหารเสือราชินี แปลก
อืม
เอาละครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร